เดี๋ยวป๊าไปทิ้งละ แล้วไปดูอย่างอื่นดีกว่า จิ้งเหลนแล้วนะ ไม่ต้องเข้าไปใกล้นะ เดี๋ยวป๊าถ่ายให้ดูนะ เดี๋ยวไปดูในโทรทัศน์นะ เข้าใจเปล่า เดี๋ยวป๊าถ่ายเองนะ นี่นี่นี่ เด็กเขาไปไม่ได้นะ อันนี้คือจิ้งเหลนเนี่ย เบมเบมเห็นยัง เนี่ยเนี่ย เห็นยัง
ไปไหน
นี่นี่นี่
ไปไหน
นี่จิ้งเหลน อ่าไม่ต้องเข้าไปใกล้ ไม่ต้องเข้าไปใกล้ นี่ อันนี้ก็คือจีเล้ง ภาษาจีน จีนแต้จิ๋ว จีเล้งก็คือจิ้งจกนี่เอง จีจิ้งจก
แบบ
ตัวนี้ตายแล้วนะ
เหนื่อย
จิ้งจกมีอายุขัยประมาณ ห้าถึงสิบ ปี ตัวนี้กำลังสันนิษฐานว่าเป็นอะไรตาย ดูค่อนข้างสมบูรณ์
เหนื่อยไหมเหนื่อย
อืม แต่หางหายไป ไม่รู้เป็นอะไรตายนะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาตินะ อืม
ยังไม่ไปอ่ะ
เออ มันตายแล้วไง เบม ไปหาใบไม้มาให้ป๊าป๊าดีกว่า เดี๋ยวป๊าจะจับจีเล็งแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนะ มีโย
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะ เก่งเก่ง
นั่งดู
มาเดี๋ยวป๊าถือให้ เอามา แล้วใบไม้ได้ยัง ไปเอาใบไม้ไกลเลยเหรอ
ไปไหม ไปไหม
อ๋อ ใบนี้เหรอ อ่ะดึงมาให้ป๊าป๊าเลย อันนี้คือใบของต้น มัมเบอรี่ อ่าดึงมาให้ป๊าป๊าเร็ว อ้าว ใบแค่นี้เองเหรอ ต้องเอาใบใหญ่ๆหน่อยนะ เออ ใบนี้แหละ ดีแล้ว เดี๋ยวป๊าป๊า ไปหาจิ้งจกเลย พอแล้ว ใบเดียวก็พอ อืม จับออกมาก่อนนะ นี่นี่นี่ แล้วเบมเบมจะทำอะไร เบมเบมก็จะจับเหมือนกัน อืม ก็จับไปสิ
ป๊าป๊า
ให้ป๊าป๊าจับก่อนนะ อืม มันตายแล้วนะ เนี่ย ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลย เดี๋ยวป๊าไปทิ้งแล้ว แล้วไปดูอย่างอื่นดีกว่า ไปดูกิ้งก่าดีกว่า กิ้งก่ามายัง อ่าอ่าอ่าพอละ พอละ